สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูเจ้า YANMAR YANMAR EF หนึ่งห้าสี่ ที โอ้รับจ้างไถนา เห็นบอกว่าไร่ละสองร้อยเองครับ คือมาถือคักถือแน่แต่หัวหน้าเอ้ย อ่ะ จัดให้พี่น้องได้ชมกันแกะกล่องมาได้สี่ร้อยชั่วโมง แรงดีครับแรงดี พันหก แต่ว่าผานใหญ่มากครับ เจ้ายันมาก็ถือว่าเป็นรถไถที่ ได้รับความนิยมพอสมควร ขับเคลื่อนโฟวิน ตัวนี้น่าจะสี่สูบ อ่ะ ความแรงครับ ไม่มีติดนะพี่น้องเพราะว่าดินข้างล่างน่าจะแข็ง อ่ะแดดออกแล้วอาจจะชัดหน่อย แต่ว่าไร่ไร่หนึ่งก็แป๊บเดียวครับ ไร่หนึ่งมาอาจจะสิบยี่สิบนาทีเสร็จ อ๋อ คนขับนี่โอ้เปื้อนนะพี่น้องเปื้อนเหมือนกัน <laughs> แรงทะลุทุ่งนา หรือว่าแรงทะลุนาข้าวยันมา อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที น่าจะห้าสิบเอ็ดแรงม้าครับ โอ้โห หกน็อตหน้าแปดน็อตหลัง อ๋อ <laughs> บังเอิญว่านาเล็กๆชาติเจริญทรัพย์ก็เลยไม่ได้วิ่งตาม อ่ะถอยเอาแล้วลูกพี่ อีกทีหนึ่ง ช่วงนี้บุรีรัมย์ฝนตกครับฝนตกเกือบทุกคืน รถขุดนี่จอดกันเป็นแถว แต่รถไถนั้นออกทำมาหากิน ห้าหนึ่งสี่ YANMAR YANMAR ก็จะออกสี สีแดงเลือดนก หรือว่าเลือด เลือดหมู แรงดีใช้ได้เลยครับ นี่น่าจะเดิมๆมีใบมีดแต่งด้วยครับ ใบมีดดันดินข้างหน้า เครื่องยนต์ก็ใช้ยันมา อ่ะตัดมุมหน่อย แต่ว่าท่ออยู่ข้างหน้าครับ โอ้เก็บปาดขอบก่อน ดัดแปลงท่อมาอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าอ๋อมันออกมาอย่างนี้ครับ ถือคักเนาะ ถือว่าราคาถูกครับ ไถไร่ละสองร้อย โอ้ โอเคแต่งขอบด้วยครับแต่งขอบได้สวย อย่างนี้ก็หว่านข้าวได้เลย นะครับ หว่านข้าวได้เลย ไม่ต้องตีมั้ง ต้องตีโรตารี่ไหม อ๋อคนขับฝีมือครับ แกจะปาดรอบข้าง โอ้ สงสัยจะเจอแม่รัง เรียบร้อยครับ ตรงนี้ประมาณสองงาน อือ <laughs> โอ้มีบ่อปลาด้วยครับตรงนี้ บรรยากาศนี่ดีมาก ก็ลูกทุ่งดีครับแถวบุรีรัมย์ อ่ะ แต่งขอบคันนาก็จบ เดี๋ยวขึ้นไปวิ่งอื่น หรือว่าไปนาอื่นอีกมุมหนึ่ง นี่แกไถตั้งแต่เช้าน่าจะได้ประมาณ โอ้ สิบไร่แล้วพี่น้อง สิบไร่ก็สองพันเนาะ เชื้อเพลิงประมาณ ห้าร้อยบาท ไอ้ยะ เดี๋ยวแกวนก่อน แรงดีไม่มี ไม่มีติดครับ โอ้หาทางขึ้นก่อน ตามไปดูอีกพี่น้อง สี่ร้อยชั่วโมงก็น่าจะ น่าจะออกมาประมาณหนึ่งปี ไม่ค่อยได้ใช้งาน เอาไปเจอดินดินแข็งนะครับ หรือว่านาไม่มีน้ำ แกจะขึ้นไหม <laughs> หาที่ขึ้นก่อน โอ้ มันสูงครับ หาที่ขึ้นก่อนครับหาที่ขึ้นลำบากครับวิ่งนี้ แกก็ ร่อนไปร่อนมาก่อน เอาเอาตรงนี้แล้วครับ ติดอกด้วยหัวหน้า ฮึบโอ้นิ่มครับนิ่มนิ่มนิ่ม <laughs> เดี๋ยวขึ้นตรงนี้แล้วครับ ใกล้ๆดี โอ้ขึ้นคันแทโฟวินนี่แห้งพี่น้อง โอ้ มีการยกล้อเฮ้ย <laughs> อ่ะพุ่งหน่อยอืม ก็มีระบบวินในตัว แล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อ ขับเคลื่อนสองล้อหลังก็ได้ครับแล้วแต่ชอบ อียะ เดี๋ยวแกไปตั้งลำละ โอ้ไร ไรละสองร้อยนี่ ถูกมากพี่น้อง ได้จากสามร้อยใครแน่เนาะ เชื้อเพลิงก็ จัด แต่ว่าเร็วครับ เปิดได้โอ้สองเมตรพุ่นแล้ว ผ่านหก <laughs> แดดเปรี้ยงเปรี้ยงพี่น้องกลางเดือนพฤษภาเออปลายเดือนเนาะ วันนี้ก็ยี่สิบยี่สิบแปดแล้ว อ๋อ จังจังจัง เดี๋ยวผมอยู่มุมนี้ดีกว่า เพราะว่ามีน้ำ โอ้แต่ว่าไถแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียว หนึ่งไร่นี่แป๊บเดียวถ้านาใหญ่ๆก็คุ้มอยู่ครับคุ้มอยู่ แต่ว่าสองร้อยมันถึกไปเนาะ <laughs> ถ้าจะสองหาสามร้อยใครแน่อยู่ เพราะว่ารถนี่ผ่อนเสร็จนี่ น่าจะเกือบล้านมั้งพี่น้อง นะ คืออาจจะล้านกว่า รถไถก็ผ่อนกันเป็นปี นะผ่อนกันเป็นปี ดาวก็ไม่แพงประมาณสักแสน โอ้ถังน้ำมันอยู่ข้างหลัง โอ้โห ยังมีมีนาใหญ่ๆเยอะครับ ตรงนี้มีลูกรังซะด้วย โอ้ ใส่โค้งเลยครับ ตามไปดู โอ้ถึงแล้ว อ่านาเล็กจะ รถเล็กก็จะคล่องตัวครับ เจอฟอร์ดนี่ต้องยอมครับฟอร์ดใหญ่ๆ เพราะว่า <laughs> น้ำเยอะ นาเล็ก จะไถลำบาก อ่ะ มันหญ้าเยอะหน่อย แกเร่งเต็มสูบเลยครับ หมายถึงว่า ขับเร็วขับเร็วดี ก็เอาให้พี่น้องได้ดูกันอาชีพ ชาวไร่ชาวนาก็ทำกันอย่างนี้แหละครับ แถวบุรีรัมย์ก็จะไถกันเดือนเมษาพฤษภา มิถุนาก็เสร็จนะครับหว่านข้าวเสร็จ กรกฎาสิงหา ตุลาพฤศจิกาก็เริ่มเกี่ยวครับ ต่อไปก็จะดูได้ดู รถเกี่ยวข้าวครับนะ แบบ มันๆกัน ช่วงนี้ดูรถไถไปก่อน นะ แล้วก็รถขุด ช่วงนี้หาคลิปให้พี่น้องได้ชมยากครับเพราะว่าหน้าฝน อ่ะ เออ <laughs> แรงทะลุนาข้าวเลยครับงานนี้ ไม่ได้แต่งท่อครับ โอ้ถ้าแต่งที่สิจังอยู่ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง จบด้วยเจ้าจอมพลัง YANMAR EF ห้าหนึ่งสี่ครับ T หรือว่าห้าสิบเอ็ดแรงม้าขับเคลื่อนโฟวิน ไถนาไร่ละสองร้อยจัดไป ฐานหก สนใจก็ลองศึกษาดูครับรถไถมีเลือกเยอะไม่ว่าจะเป็น YANMAR คูโบต้าอิซากิ ฟอร์ดจอห์นเดีย นิวฮอลแลนด์ เยอะแยะไปหมดครับ อ่ะ เวลาหมดหมดเวลาพี่น้องสิบสามนาทีเดี๋ยวจะเบื่อกัน ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ